มือนี่ก็ได้ เก็บสตรอเบอรี่ในสวน สบายสบายบ้านนา พาเก็บสตรอเบอรี่ ลูกบ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้อง แต่ว่าก็พอกิน จักเน่าจักหยังแล้วค่ะเนี่ย เน่าก็สิเก็บไปน้ำหมักน้ำหยังไปซั่นแหละ บ่ได้มาเก็บจนเน่าค่ะ เตดีเดเดเตร เตดีเตเดเตละละละ อยู่ข้างในพุ้นค่ะ แดงอยู่พุ้น แล้วสิฮื้อทางนั้นขึ้นเก็บ แป๊บเดียวได้แล้วค่ะ เดี๋ยวสิไปล้างน้ำ ซื้อตลาดกับพุ้นเด้อ แพงอยู่เด้อค่ะ ส่ำนี้ก็ได้ 39 พาเบิ่งข้างบักถั่วค่ะ ข้างบักถั่ว ข้างบักถั่ว ถั่วแปบ พาเบิ่งผักอีตู่กับผักนอก ลูกเขาปลูกไว้ ผักนอกกับผักแพวพะนะ ก็ขึ้นอยู่ตัวนี้ผักแพว ผักอีตู่กำลังขึ้น ผักบุ้งแซม นี่เป็นผักบัว นี่ค่ะผัก หอมบัว หอมบัวเอาผักซี่ หอมป้อม ดอกไม้ไว้ไหว้พระ เนี่ยค่ะปุ๋ยฝุ่น ซื้อมา Du har öppnat eller? อันนี้สะระแหน่กำลังขึ้นอีกแล้วนั่งใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นไว้ค่ะ สะระแหน่ไว้กินค่ะ สวยๆแปลงสวยๆนะจ๊ะ อันนี้ก็ผักหอมบัวอีกแปลงหนึ่ง ต้นใหญ่ๆบ่งามเท่าใด เนี่ยค่ะอัปเดต ผักอีตู ผักอีตูเมื่อวานไว้เนี่ยค่ะ อีกเดือนหนึ่งได้กินแท้ เดือนครึ่งพุ่นละแล้วกินเดือนครึ่งค่ะ เนี่ยระบาเบอร์เอาไว้ใส่แกงใส่เห็ดก้านมันเนี่ยค่ะ นั่งเอาฝุ่นโกยใส่โกยใส่เพิ่นก็ซัดเพิ่นก็มักซะตัว เป็นหยังสิบ่ขึ้น อยู่กับคนเพียร ผักบุ้งผักบุ้งค่ะ สองแปลงสามแปลง ถ้าหมดอันนั้นก็ได้กินอันนี้ต่อ เป็นสวนผักนะคะ สวนผัก อยู่ที่สวีเดนที่กัดที่สวีเดน มันหนาวเลยทำเป็นกระต๊อบแบบนี้แล้วก็ผ้าพลาสติกทำไว้นะจ๊ะ นั่นของเพื่อนบ้านนะคะฝั่งโน้น อันนี้พวกเราก็ย่าง นั่งกินลมชมวิวกันค่ะ จัดเป็นระเบียบ อันนี้ก็ทำเป็น นอนได้พักได้ เนี่ยค่ะดอกไม้ดอกไม้ออกดอกแล้วด้วยจ้าดอกไม้นั่งปลูกไว้ปีกาย ดอกไม้สวยๆค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวก็บานแล้วค่ะ อันนี้พาชมของเพื่อนบ้านนะคะดอกไม้สวยๆเขาปลูกหลายปีแล้วค่ะเป็น10 ปี20 ปีเจ้านี้ บ้านเขาอยู่ใกล้ๆ รั้วค่ะ เป็นเขตเป็นแดนไผมัน นี่นางก็ปลูกไว้ค่ะ อันนี้สิเป็นบักอือ พุ่มบักใหญ่ เบิ่งพุ่มมันโลดค่ะ เบิ่งยอดมันเด้อพี่น้องเอ้ย คือสิหมากใหญ่แฮง ยอดบักใหญ่หนึ่ง แต่ละพุ่มค่ะ เบิ่งยอดมันโลดค่ะ เบิ่งก้านมันโลดค่ะ ออกดอกแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วค่ะ ทำเป็นข้างขึ้น บักถั่ว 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 บักอือมันๆ ค่ะ บ้านเฮาเอิ้นบักอือฮ่องเต้ เนี่ยค่ะ น้ำ นี่จะเป็นผักชีลาว แดดจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ ดูนะคะ สวยงามนะคะ เอเล่เอเล่ขึ้นเขียวขึ้น อันนี้สิเป็น บ้านเฮาภาษาอีสานเอิ้นผักแป้นแหมจ้ะ ผักแป้นกะขึ้นฉ่าย กุ้ยช่ายค่ะ กุ้ยช่าย พูดผิด จะเป็นกุ้ยช่ายค่ะ เอาไว้คั่นส้มผัก ไปผัดไทยก็ได้ ใส่ผัดไทย ผักอันนี้ก็ทยอยลกกินไป ให้ใส่ป่นใส่แจ่วใส่ลาบแหมจ้ะ สวยงาม ใส่ป่นใส่แจ่วใส่ลาบค่ะ ดูรอบๆ สวนของแต่ละคนนะคะ พวกเราอยู่ติด เนี่ยค่ะ บ้านก็อยู่ติดๆ เนี่ยค่ะ แต่ละสวนเบิ่งรอบไปนะคะ สิมีบ้านหลังน้อยหลังเล็กไว้พักเก็บของ มีถังใส่น้ำ แต่ละคนค่ะ ดูรอบๆ ค่ะ อันนี้ก็เพื่อนบ้านเขาเรียกกันนะเนี่ย เนี่ยค่ะ แล้วแต่คนจะปลูกค่ะ บางคนก็ปลูกคะน้า ปลูกซูชินี ที่นางเอาไปที่บ้าน บางคนก็ปลูก อันนี้ค่ะ เขาเรียกอะไร ผักโขนสลัด แตกต่างกันไปค่ะ อันนี้คอมโพสต์ก็คือถอนหญ้าแล้วมาไว้นี่ ไว้นี่ค่ะ จะเป็นใบระบาเบอร์ ปีหน้าเป็นปุ๋ยค่ะ ลองดูนี่ อันนี้ผักอีหยังฮู้บ่นี่ ผักไสย่ำนะจ๊ะ ขึ้นฉ่าย เนี่ยค่ะสามแปลงจะเป็นต้นหอมผักชี ผักชีฝรั่งค่ะ ฝรั่งสวัสดีค่ะ ฮัลโหล เฮ้ยอินเตอร์ เนี่ยค่ะ เอาผักมา เขาเอิ่นว่าเอามาขยาย ที่ลกผักเสียนออกแม่จันนี่แปลงนี่นั่งสิปลูกไว้ อาทิตย์หนึ่งเขาก็สิติดอยู่ดอก อันนี้นั่งกับมาหอดนั่งกับมา หวานในเลยจ้ะเนี่ย อีกประมาณเดือนหนึ่งก็จะได้กินอยู่ดอกจ้ะ นี่อีกแปลงหนึ่ง บ้านเฮามันบ่ใครมีกินเนาะค่ะเนาะ โอเคนะคะ
Ska jag vattna?
เดี๋ยวอีไวคูด
Och där. Och där borta.
ฝรั่งจะรดน้ำให้ค่ะ สวัสดีค่ะที่รัก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับรดแล้วค่ะ Ta lite nu, inte så stark för att de är så svag. ฝรั่งรดน้ำให้เมีย Ta de lite bröd. Kom in då.
Varmt.
อ๋อ Akta huvudet. <laughs> ดูดิ สูง สูงหลาย หัวชนเลยพี่นาเขาบ่อยากเข้า <laughs> บายบายนะคะ Hej Anna. Har du varit? Skogen?